เปิดราคาได้ 4 ท่านเลยค่ะ ที่อยู่ในระบบนะ ไม่ต้องรอนะคะ ไม่ต้องรอให้ใครเปิด เปิดก่อนเป็นเจ้าของก่อนเลย
ซื้อได้อยู่แล้วราคานี้
ใช่แล้วค่ะ ราคาไปได้อยู่นะ 620,000 บาท
ลูกค้ากดเลย
กดเถอะค่ะ
เดี๋ยวมีคู่แข่งนะ
ที่ลานชมอยู่ มาที่ลานรับไปเถอะ คุณลูกค้ามายกมา 620,000 บาท
ลูกค้าหน้าร้านยกเลย
คุณลูกค้ามา 62
62 เท่านั้น
พร้อมนับแล้วค่ะ
ปรับราคาลงมาเยอะมาก
เยอะมากแล้วค่ะ มารับไปค่ะ
โฆษกพร้อมเคาะค้อนขาย
ค่ะ คุณลูกค้าเอาราคานี้ได้ไหมจะสอบถามให้ขออีกหมื่นเดียว 610,000 บาท
610,000 บาท
610,000 บาทยกมาเลย
ยกเลยราคานี้
กดมาเลยออนไลน์ 5 ท่านแล้วค่ะ
กดเลยค่ะออนไลน์
5 ท่านแล้วกดเลย
ปรับราคาลงให้เยอะมาก
เยอะมากเลยค่ะ
เยอะมากจริงๆ
5 ท่านแล้วนะที่อยู่ในระบบตอนนี้กดไม่ได้พิมพ์มาแจ้งนะออนไลน์
6ถ้วนเหรอคะ
คุณลูกค้าอ่ะ600,000 บาทเดี๋ยวถามกรรมการให้เดี๋ยวตั้งราคาให้นะ
เดี๋ยวสอบถามกรรมการให้นะคะ
ค่ะที่ลานประมูลนะคะ เปิดราคามาแล้วมาจะเลยค่ะ600,000 บาทที่ลานประมูลให้ราคาแล้วสต็อกกับบิลราคาเลย602,000รับเป็นแล้วค่ะ602,000 10,000ราคาตอนนี้สต็อกบิลราคาเลยค่ะ606,800เป็นหนึ่งรับเป็นแล้วค่ะ610,000 บาทสต็อกกับบิลราคาเลยค่ะราคาไปได้ค่ะ612,000รับเป็นแล้วค่ะตรวจสอบไม่ตามรายการแล้วค่ะจะจ่ายตามรายการเลยค่ะ4,000เชื่ออะไรค่ะ614,000รับเป็นราคาตอนนี้ค่ะ616ค่ะ618,000สต็อกกับบิลราคาเลยค่ะ618 618,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
20ที่อะไรสต็อกยกค่ะ630,000 บาท122,000รับเป็นแล้วค่ะ624,000ออนไลน์124,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
624,000นับสอง
นับสอง
624,000บาทจิป้าหมายเลข30089สต็อกกับบิลราคาได้6,000เชื่ออะไรค่ะ62ปาออนไลน์30ค่ะ632,000รับเป็น632,000นับหนึ่ง632,000นับสอง
นับสอง
632,000 10ออนไลน์134,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
634,000นับสอง
นับสอง
636ที่ออนไลน์136,000นับหนึ่ง 638 รับเป็นแล้วค่ะ638,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง นับหนึ่ง
640,000บาทสต็อกกับบิลราคาเลยค่ะ640,000บาท110,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
610,000นับสอง
นับสอง
640,000บาทที่30089สต็อกกับบิลราคาได้640,000บาทนับ 2,000ค่ะ642,000นับหนึ่ง
นับหนึ่ง
642,000นับสอง
นับสอง
642,000บาทที่ป้ายหมายเลข30165สต็อกกับบิลราคาเลยค่ะ642,000บาทนับ3ขายค่ะ
ค่ะตกลงขายนะคะที่ 642,000 บาท ลูกค้าออนไลน์ป้ายหมายเลข 30165 30165 ประมูลได้ไปราคา 642,000 บาท ขอบคุณลูกค้าออนไลน์ค่ะ